สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับรายการ deklaaon channel นะฮะ กับผม 11W วันนี้จะมาเล่น The Sims 1 เช่นเคยครับ วันนี้ก็อยากจะมีข่าวร้ายมาบอกนิดนึงนะครับ เพราะว่าบ้านหลังที่ผมได้สร้างไว้นั้นหายไปแล้วนะ <laughs> เพราะว่ามันเกิดปัญหานิดนึง เกิดว่าผมไปสตูดิโอทาวแล้วเวลานั่งรถไปเนี่ยพอไปถึง เลือกสถานที่เสร็จปุ๊บ พอหน้าจอมันโหลดเสร็จปุ๊บไอ้ตรงนั้นเละเลย ไอ้ตรงสิ่งก่อสร้างทุกอย่างเละไปหมดนะครับ แก้ไงก็ไม่หายก็เลยต้องลงเกมใหม่ แล้วก็เริ่มเล่นใหม่ทุกอย่างนะครับ ก็สำหรับ ผมสำหรับตอนนี้นะผมก็จะมาเล่น อาชีพเนี่ยก็จะเป็นดารานะครับ ก็จะเริ่มเล่นตั้งแต่แรกเลยนะครับ ยันเป็นดาราซูเปอร์สตาร์เลยมาเริ่มสร้างตัวละครกันดีกว่า นามสกุลของผม เอาเป็น เด็กละอ่อนแล้วกันนะ แล้วก็ชื่อขอเป็นเหมือนเดิมแล้วกันแอนดิว มีความเรียบร้อย เลือกราศีได้นี่หว่าเป็นเราราศีมังกือเฮ้ยเลย มังกร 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 โอเค ก็จะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นน้อย เอาหน้าไหนดีวะ เท่ไหมเนี่ย นี่เท่ เป็น แต่งตัวยังไงดี แต่ละชุดนี่แม่งโคตรหล่อเลย <laughs> ชุด ชุดนี้แล้วกันเนาะ สีผิวประมาณนี้โอเคละ โอเคครับ ก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า อยู่คนเดียวพอ โอเค ก็เรามีเงินอยู่เท่าไหร่วะ 20,000 เราจะซื้อบ้านที่มันราคาถูก มากๆนะครับ ตั้งตัวแรกๆ 3,500 3,500 ตรงนี้เท่าไหร่ เอาไม่ได้ เอา 4,000 4,500 เอาตรงนี้ก็แล้วกัน 3,500 ที่เดิม โอเค แน่ใจครับ ระบบช่วยเหลือสามารถที่ช่วยเตือน โอเค อะไรนะฮะ รู้แล้ว ขอปรับนิดนึง โอ้เว้ย อะไรนักหนาวะ เริ่มแรกมาเลย ก็ขอสร้างบ้าน สร้างที่อยู่สักนิดนึงนะครับ ก็อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมพอ แค่นี้พอแล้วกันนะ อยู่แบบว่า ยังไงอะ ก็ไม่ได้หรูหราอะไรมากนะครับ อยู่แค่นี้ <laughs> อยู่แบบนี้ไปก่อน เอามันเป็นพื้นไม้หน่อยแล้วกัน เดี๋ยว ประตูไม้อะ กันไว้ ก็ขอแนะนำนะครับสำหรับเกม The Sims เนี่ยแนะนำเลยถ้าจะเล่นเนี่ยเล่นแบบว่ายังไงอะ เล่นแบบว่าอย่างนี้ไปก่อนนะ ไม่ต้องแบบมาถึงสร้างหรูหราอะไรมากถ้าสร้างหรูหราก็เล่นแบบ ใช้สูตรไปเลยดีกว่าอย่างนั้น อะไรนะฮะ ประมาณอันนี้บล็อกนี้บล็อกนี้ ก็เล่นแบบนี้ไปก่อนพอแล้ว เดี๋ยวนะครับต่อไปแล้วก็ เตียงนอน เอาแบบกึกๆเก่าๆผมว่าไอ้ที่มันเป็น ที่ว่าทำไมภาพมันถึงเละนี่ผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่า mod ที่ผมโหลดมานะครับ พวก mod ของเสริมอะไรพวกเนี้ยมัน ไม่รู้ว่ามันใช้ได้แบบมันใช้ได้แหละแต่มันไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ไง อะไรประมาณนี้ ก็ ห้องน้ำ อันไหนว่าห้องน้ำอันนี้ ห้องส้วมก็เอาถูกๆก่อน อยู่แบบ ประหยัดประหยัดไปก่อนนะ ก็รอมีตังก่อนแล้วกัน โอเค อ่างล้างจาน ตรงนี้มีกระจกด้วยแถมกระจกให้อันนึง เดี๋ยวนะกระจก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 โอเคกระจกอันนี้ ปึ๊บเหลืออะไรอีกเหลือที่นั่งสำหรับดูทีวีนะครับเฮ้ย เอาตรงนี้กันนะ ตรงนี้ก็เป็นทีวี จอแบน <laughs> แบนมากเลย แล้วก็ อะไรอีกวะอ๋อตู้เย็นครับตู้เย็นสำหรับกินข้าวกินอะไรอยู่ไหนวะอยู่นี่ อยู่นี่ ไม่ได้เล่นนานแล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นได้อาทิตย์กว่าๆเองช่วงนี้เปิดเทอมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ เอาเป็น อันนี้เดี๋ยวมันถ้าพวกเนี้ยไอ้พวกที่มันใช้ย่างเนี่ยพวกอย่าพึ่งนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เกิดไฟไหม้ได้ง่ายมาก ดังนั้นเราต้องใช้ตู้เย็น ถูกๆไปก่อนแล้วก็แงะเอา แล้วก็เอ้ยเดี๋ยว อาหารแล้วก็ เตาย่างสักอันหนึ่ง เนี่ยเผื่อไว้นะฮะ แล้วก็กันหน่อยหนึ่งก็เอาที่ดับเพลิง ที่ดับเพลิงอยู่ไหนวะนี่ครับที่ดับเพลิงกลมๆโอเคสัญญาณเตือนสัญญาณการขโมยด้วย อ่ะแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งโอเคเริ่มแรกเลยนะครับสำหรับการที่เราจะเป็นดาราได้เนี่ย เราต้อง มาที่หนังสือพิมพ์เลย แล้วหาเอเจนซี่นะครับ เอเจนซี่นี่คือใคร เอเจนซี่ก็คือคนที่จะทำให้เราเป็นดาราหรือว่า เป็นเหมือนกับว่าผู้จัดการส่วนตัวของเราอะไรมาเนี่ย ครับ ก็มาดูกันเลย ก็มาดู เฮ้ยไปไหนวะอ่าน หาเอเจนซี่หน่อย เอเจนซี่ดาราหน้าใหม่แห่งซิมซิตี้และขอเสนอดาราของวันนี้ วันพรุ่งนี้และเมื่อวานหากคุณมองหาความดังอย่างน้อย 15 นาที ให้โอกาสเราสิ เพราะเราพูดได้เสมอว่าคุณต้องการเรามากกว่าเราต้องการคุณ ก็คือ มันยิงอ่ะ คือเหมือนกับว่าเราต้องการมันมากกว่าที่มันจะมาที่มันจะต้องการเราอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ ตกลงไป เอเจนซี่ดาราหน้าใหม่ยินดีด้วยยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวดารา ดาวรุ่งและดาวร่วงของเราแหม่ มาถึงแม่งก็แช่งเลย <laughs> เมื่อไรก็ตามที่คุณพร้อมจะมองหางานในสตูดิโอทาวแค่โทรเรียกเราแล้วเราจะส่งรถไปรับทันที โอเคตกลง จัดไป เอ้ย พอแล้ว ไปดูแล้ว ไปรีไซเคิลได้เลย ก็เอาไปรีไซเคิลซะ ใครกำลังดัง ช่างมัน ก็ ขอกอก่อน เราจะได้งานมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ เราไล่ชื่อเสียง แล้วก็ สำหรับคนที่โหลดภาคพวกเวทมนต์อะไรมาเนี่ย มันก็จะได้กล่องมาเนี่ย มันก็จะเอากล่องมาส่งหน้าบ้านชายลึกลับนะครับ มันจะเอากล่องมาส่งที่หน้าบ้านเรา ชายลึกลับนี่เราจะไปเจอที่เมืองเวทมนต์นะ เราจะไปเจอเขาเราก็สามารถถามเกี่ยวกับพวกไม้กายสิทธิ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเวทมนต์ได้นะครับ อ่ะ มาเปิดกล่องกันเลย เพราะว่าเราต้องใช้ของนี้ เราเล่นเวทเกี่ยวกับเวทมนต์ด้วย เพราะว่าเราต้องใช้เวทมนต์ในการเสกจะได้สะดวก ในการทำงานพวกนี้ด้วยนะครับ โอเค ก็มาเปิดกล่องกันเลย เอ้ย ไปไหนอะ เอาดีมาก ดี <laughs> แม่งเดินไปนู่นแล้วแม่งก็เดินย้อนกลับมาเปิดกล่องชัวร์ๆก่อนนิดนึง ชึบชึบชึบชุดเริ่มต้นชุดเริ่มฝึกเวทมนต์นี้เป็นของขวัญที่เยี่ยมจากผู้คนที่เป็นมิตรที่บอแมจิโก้ที่อยากจะเชื้อเชิญให้คุณ ลองสายการผลิตสินค้าเวทมนต์สำหรับครัวเรือนไม่ต้องอ่านแล้ว โอเคตกลง ได้แล้วก็จะได้เครื่องนี้มานะฮะเอาไว้ไหนดีวะ เอาไว้บนหัวนอนแล้วกัน สำหรับไอ้หลุมนี่นะฮะมันต้องวางไว้ที่พื้นหญ้าอย่างนี้เท่านั้นนะครับถึงจะวางได้ ส่วนในกล่องนี้ก็ยังมีของอยู่ ก็จะเป็นเหรียญเมจิกเงินให้มานิดๆหน่อยๆไม้กายสิทธิ์เนยเห็ดพิษเหงื่อค้างเดี๋ยวเหงื่อคางคก โอเค
Zig Twag.
กอนนิดนึง
Ledeno Graham.
ไปเลยครับกล่องมันก็จะลอยลิ้วไปอ่ะเดี๋ยว วันแรกเลยจะพาไปสตูดิโอก่อนเลยครับเดี๋ยวก่อนอื่นเรามา ทำอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว ทำสิ่งที่มันเป็นแบบส่วนตัวส่วนตัวก่อนแล้วกัน กอมีเพื่อนมาหานะครับ แรกๆก็จะมีเพื่อนมาหาต้องมาทักทายต้องมีเพื่อนด้วยก่อนนิดนึง สวัสดีครับ นี่จะเป็นตัวกำหนดลักษณะโอเค คุย ก็พูดคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจก่อนนะครับเริ่มแรกมาเลยให้เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่ามันต้องมีเพื่อนต้องมีอะไรด้วยนะครับสำหรับเกมนี้ ไม่งั้นชมเชยเขาหน่อย ชื่นชม อ้าวไปจูบเขาทำไมอ่ะมันเป็นเกย์ปะเนี่ย อ้าวตายเลยทีนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ห้ามไปชื่นชมเขา โอเคโอเค บ๊ายบาย บอกลานะครับ ก็เดี๋ยว เราโอ้ยมึงจะไปจีบเขาเนี่ยนะตายแล้ว แม่งเกย์ชัดๆคุยครับบอกลา เดี๋ยวบอกลากันตรงนี้นะฮะโอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งดูทีวีเหมือนเดิม ดูทีวีดูอ้าวมึงยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ กูไม่จีบมึงหรอกกูไม่ใช่เกย์ จับมือครับ บ๊ายบายอ้าวไม่ยอมกลับด้วยครับ มึงคิดอะไรกูปะเนี่ย เฮ้ยบ้า อ๋อเสียงทีวีรบกวนฮะ แล้วก็ไปนอนต่อ ก่อนที่จะไปสตูดิโอทาวเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรพร้อมนะครับ เตรียม เนี่ยพวกสถานะความต้องการฮะต้องเตรียมให้เรียบร้อย โอเคก็ขอกอนิดนึงนะครับ พลังงานเต็มแล้วเราก็ไปหาอะไรกินหน่อย ทานอาหารเย็นแบบง่ายๆโอเคตื่น เสร็จแล้ว ตื่น ก็ขอกอนะครับ กินซะกินซะกินไส้หมด เสร็จแล้วก็ต้องขี้ <laughs> โอ้ไม่กดน้ำเลยเหรอเนี่ย เปิดทีวีดูหน่อย โอ้โหโอ้ยปิดปิดปิด โอ้ยปิดปิด โอ้อะไรวะเนี่ย อ๋อไปหมดแล้วอ๋อ อ๋อ เฮ้ยไปไหนปิดทีวีก่อน เสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำ เฮ้ย สดชื่นจริงๆเลยอ่ะไปสตูดิโอทาวเลย ก่อนอื่นเลยเราต้องไป ถ่ายรูปก่อนนะครับไปถ่ายรูปกับ มันจะมีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะในสตูดิโอทาวเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องไปที่สตูดิโอไหนนั้นนะเดี๋ยวนะ สตูดิโอไหนวะ เราต้องไปที่สตูดิโอไหนก็ได้ไปไหนก็ได้ก่อนอื่นเลย เพื่อที่จะไปหาไอ้ผู้ชายที่มันจะแบบมาถ่ายรูปเรามาเราก็จะแสดงความสามารถให้เขาเห็นนะครับ แล้วเราก็จะได้ดาวมา 0.5 และเราถึงจะทำอย่างอื่นได้ และหน้านี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเหมือนการ เหมือนคอยบอกอะคอยพูดให้ มาเนี้ย คอยแนะนำใช่ใช่อ่ะนี่ครับคนนี้เลย เขาชื่อแล้วเขาชื่อว่าอะไรปาปาลาโซ่ชื่อแม่ง เราไปโพสท่าถ่ายรูปหน่อยดีกว่า อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่ถ้าคุณเป็นคนใหม่แต่แถวนี้ขอแนะนำให้คุณเริ่มต้นด้วยการร้องเพลงบนเวทีเปิดหรือไม่ก็ลองร้องเพลงบนเวทีคาราโอเกะถ้ามันเข้ากับสไตล์คุณมากกว่าอย่าลืมว่าถ้าคุณยังไม่ได้เซ็นสัญญากับเอเจนซี่ดาราหน้าใหม่การแสดงของคุณจะไม่ได้รับการบันทึกลงในรายการดาราเป็นทางการ เรื่องมึง โอเคเราไปนะ ให้มันได้ดาวก่อนนะ ชิบชิบโอโชเชเอาแล้วมึงมายิงขวางทำไมอะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับก็ได้เป็นเอเจนซี่ดาราหน้าใหม่แล้วตัวประกอบ จะเป็นการที่จะเลื่อนยศเลื่อนต่อไปได้นั้นเราต้องมีไหวพริบ นะครับไหวพริบแล้วก็ความสร้างสรรค์ โอเค ก็ กลับบ้านก่อน เอ้ยเอ้ยโอ้โหเจอดาราครับดาราสุดฮอตไม่เอากูจะกลับบ้านละ ตกลง ฟาบอยู่ไหนวะเนี่ย ก่อนนี่โอเคกลับมาแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องมีความสบาย เฮ้ยผมว่าโทรเดี๋ยวนะ ต้องไม่ใช่ต้องเรียกบริการแม่บ้านสักหน่อย เสียวันละ10 บาทไม่เป็นหรอก แม่บ้านมาหน่อยโอเค10 บาทต่อชั่วโมงโอเคโอเค นั่งดูทีวีก่อนนะครับเพิ่มความสบาย โอเคปิด อ่ะฮะต่อไปครับไหวพริบนั้นทำยังไงให้เราคลิกได้เลยครับคลิกคำว่าไหวพริบได้เลยแล้วเขาจะบอกว่าให้เราทำยังไงบ้างก็จะเป็นรูปเนี่ย ก็คือไหวพริบนี่คือการฝึกการพูดนะครับการที่เป็นดาราได้นั้นต้องพูดเก่งต้องกล้าแสดงออกงั้นเราก็ต้องไปฝึกพูดกับกระจกนะครับ กระจกวิเศษเอ๋ยใคร งามเลิศในปัตตภีเฮ้ย <laughs> ไม่ใช่นะครับแหมกระจกพิเศษแหมไอชิปไอผมนี่น่าจะเป็นดาราได้เนี่ยเอ้ยเอ้ย บาไปแล้ว <laughs> เฮ้ยเอาเงินหาย อ่ะมันเป็นการบั๊กนะถ้าผมจำไม่ผิด ก็คือ ยังไงนั้นเดี๋ยวดูกันอีกทีแล้วกัน เพราะว่าผมยังเหลืออีกต้องเยอะเนี่ย มันบั๊กครับโอเค สุดจะหักห้ามใจแอนดิวได้คะแนนทักษะไหวพริบ1คะแนนโอเคเราผ่านตรงนี้แล้วขั้นต่อไปสร้างสรรค์ แหมต้องซื้ออุปกรณ์นะครับในการวาดรูปนั้นนี่เลย การวาดรูปนี้เราสามารถเอารูปไปขายได้นะครับ ฝึกวาดรูปมาวาดรูปเลย ก็เดี๋ยวพอขึ้นดาวที่อ๋อพอขึ้นเป็น1ดาว ร้อยขึ้นเป็น1ดาวก่อนชิบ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 วาดรูปชิบชิบโอเคเรียบร้อยจบครับแค่นี้ ก็ก่อนที่เราจะไปสตูดิโอทาวได้นั้นเราต้องรออีกวันหนึ่งนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเราเป็นดาราหน้าใหม่ เราจะไปได้วันละครั้งเพราะมันไม่ต้องการเราหรอกถ้าเราไม่ดังอ่ะโอเคก็นอนก่อนขอกอนะครับกอไประดับ3เลย ตื่นมาก็กินอาหารใช้แล้วก็อาบน้ำแล้วก็ดูทีวี ชึบชึบโอ้ อร่อยจริงๆเลยอ่ะ โอ้ย สดชื่นสบาย ดูทีวี ดูการ์ตูนดีกว่า ดูการ์ตูนช่องการ์ตูน มันจะเกิดความสนุกปิดด้วยปิดด้วย ก็ไปนั่งกิน อาหารแบบง่ายเฮ้ยผมทำเก้าอี้โต๊ะให้เขาหน่อยดีกว่ามันทำไมมันอนาถจังวะไม่มีอะไรกิน ไม่มีโต๊ะนั่งกินข้าวนะครับ โอเค กินข้าวแม่บ้านมาแล้วครับแม่บ้านจะคอยก็ผมว่านะเล่นน่ะง่ายๆเลยเราไม่ต้องไปเหนื่อยไม่ต้องไปอะไรนะผมว่าเรา คือจ้างแม่บ้านมาดีกว่าเราก็ไม่ได้เสียตังค์มากเท่าไหร่ แค่10 บาทเอง โอเคก็วันต่อไปเราไปสตูดิโอทาวเลย เราจะไปร้องเพลงผมก็จำไม่ได้นะว่าไอ้ที่มันร้องเพลงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะเดินหาดู ร้องเพลงนี่ไงนี่ไง ไปเลยผมจะไปร้องคาราโอเกะนะครับ ร้องเพลงอะไรดีวะ เหนื่อยล้าเต็มที <laughs> โอเคโอเค มีปะวะเนี่ย แต่มันน่าจะใช่อ้าว หรือว่ามาผิดจริงๆด้วยนะฮะอันนี้เป็น ฟุตบอลเราไปเดินไม่ได้หรอก เฮ้ยอันนี้นี่ว่ะ นี่โอเค เราก็สามารถแสดงแบบนี้ได้ใช่ปะวะเดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนไม่แน่ใจนะฮะ แสดงโฆษณาน่าจะได้นะ ได้จริงๆด้วยเว้ยได้ ก็เดี๋ยวทำไปสักพักเราก็จะเลื่อนขั้นนะครับ แล้วก็จะเลื่อนเป็น1ดาวขอกอนะฮะเจ๋วมากคุณเจ๋วมาก แล้วเมื่อไหร่คุณจะได้เลื่อน ความสบายไม่มีนะเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งพักก่อนดีกว่า ที่นี่มีทีวีดูไหมเนี่ย ไม่มีนะฮะอ่ะไปหาที่นั่งพักก่อนแล้วกัน นั่งพักนั่งพัก สบายสดชื่น นั่งพักเสร็จแล้วเราไปห้องน้ำที่นี่ไม่มีแน่ๆเลย ห้องน้ำไม่มีจริงๆด้วย พอแล้วพอแล้วขึ้นมาแสดงซะอีกรอบนึงเฮ้ยเอ้ยแม่งมีคนมาแย่งเดี๋ยวมึงพอแล้ว แสดงแบบสื่อแบบโฆษณาครับขึ้นไป อือฮะอือฮะ เจ๋วมากฉันว่าวันนี้จะแวะไปซื้อเก็บไว้สักชุดดีกว่าโอ้โหนี่ใส่กางเกงในผู้ชายไง รอบ มันไม่เลื่อนดาวอ๋อมันอยากนอนโอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านไปนอนก่อนงั้นเดี๋ยวว่าเราค่อยมาวันต่อไปนะครับ ไปกลับบ้าน คุณอยากให้เราส่งรถไปรับไหมแน่นอนไม่มาแล้วกูจะกลับบ้านยังไงล่ะ บ๊ายบาย ก็ ไปร้องไป sing a song ดีกว่า ไปนอนก่อนเดี๋ยวมันจะมาหลับคาตรงพื้นตรงนี้ โอ้ยอยากได้เงินโอ้ยอยากขึ้นเครื่องบินจังเลย หลับแบบอร่อยมากกวนแบบอร่อยมาก โอ้ยอยากดูปลาโลมา เฮ้ย อยากอะไรอยากกินอะไร โอ้ยอยากตีทันนี้จังเลยแต่ไม่มีคู่ให้ตีตื่นมาก็ขี้ก่อนเลย โอ้ยอยากขับรถโอ้ยอยากอะไรว่ามองไม่ทัน เสร็จแล้วก็ แต่เราก็มาทำความสะอาดแล้วก็มากินข้าว น้ำที่นี่มันช่างนะ กิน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 เสร็จแล้วก็มานั่งดูทีวี ตอนนี้เราไม่มีสังคมนะครับก็คือสังคมนี่จะให้มันเพิ่มยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ก็ไปกินกันกินกัน ก็เดี๋ยวปิดด้วยเปลืองไฟนะฮะ เราก็ยังใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้ก่อนอื่นเลยตอนนี้มันเวลาตี 4ถ้าเราโทรไปหาเพื่อนเพื่อนมันดาวแน่เลย ไม่เป็นไรรอตอนเย็นอีกวันหนึ่ง โอเคเราตื่นไปสตูดิโอกันเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าโทรไปหาเพื่อนตอนนี้นะมันไม่ได้อะเพื่อนมันก็ไปทำงานกันบ้างไปอะไรกันบ้างมันก็จะด่ากลับมาว่าฉันไม่ได้มีเวลาว่างแบบคุณนะคะ อะไรประมาณนี้ ที่นี่ก็จะมีที่ร้องคาราโอเกะเราไปร้องอะไรดีอันนี้ดีกว่า ก็เดี๋ยวไปหาเพื่อนคุยก่อนนะครับถ้าสังคมไม่มีมันก็ไม่มีกระจิกกระใจในการแสดงเลย ก่อนอื่นหาเพื่อนก่อน คุยกับใครดีวะ คุยกับไอ้นี่ก่อนแล้วกันอ่ะโพสท่าถ่ายรูปนิดนึง แต่งตัวอะไรมาเนี่ยอ๋อเรียบร้อยนะครับ มันไม่สนใจเราเลยเราเล่น เราก็เป็นคนในวงการแล้ว ถึงแล้วกลับบ้านเลยแล้วกัน รถเราก็ได้เปลี่ยนยี่ห้อใหม่นะฮะ ครับก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ